สวัสดีครับผู้ที่มีใจรักในการเกษตรทุกท่านครับ วันนี้จะมาพาทุกท่านมาทำฮอร์โมนนมสดไว้ใช้กันนะครับ ก่อนอื่นรบกวนท่านกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ฮอร์โมนนมสดนั้นเอาไว้ฉีดพ่นผักที่เรากินใบนะครับ ก็จะทำให้ผักกรอบหวาน เป็นฮอร์โมนที่ทำง่ายใช้เวลาเพียงแค่ สาม วัน และวัตถุดิบน้อยมากมีแค่ สาม อย่างครับ อันนี้คือนมเปรี้ยว น้ำตาลทรายแดงนะครับ แล้วก็นมจืด นมรสจืด เป็นนมโคร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้ มีหลายยี่ห้อตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ กล่องละสิบบาท นี่ผมใส่มาแล้วนะครับ อันนี้สองกล่องนะครับ สองกล่อง ใส่เข้าไปเลย เราจะผสมกัน ผสมแค่นี้นะครับ อันนี้ก็นมเป็นนม เป็นนมเปรี้ยว ซึ่งมีจุลินทรีย์มากนะครับ แปดพัน กว่าล้านตัวในนี้ เขาเขียนไว้นะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายแดงที่ไม่ได้ผ่านการขัดสี ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ ที่เป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับ ตามที่เราหาซื้อได้ เป็นแบบผงก็ได้แบบเม็ดก็ได้นะครับ อันนี้ผมมีแบบผงอยู่พอดีซื้อมาทานกับกาแฟ เราก็ใช้แบบผงนะครับ ถ้าเกิดมีแบบเม็ดก็ได้ไม่มีปัญหาครับ ได้หมด และนี่ก็นมนะครับ สามส่วนนี้เองนะครับ ผสมกันแล้วเก็บไว้ในที่ร่มๆ สามวัน สามารถนำมาใช้ได้เลย ผสมกับน้ำหนึ่งช้อนโต๊ะกับน้ำสิบลิตรฉีดพ่นทางใบผักกินใบของเรานะครับ ได้ดีหรือเป็นพืชผลอย่างอื่นก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ สามารถเร่งการผลิดอกติดผลได้นะครับ แต่ว่ามะม่วง ดอกมะม่วงเวลาเขาบานเนี่ยไม่ต้องไปฉีดเขานะครับ เพราะว่าในในของเราเนี่ยมีน้ำตาล จะทำให้ดอกอาจจะเป็นเชื้อราได้นะครับ ก็ใช้ในพืชกินใบดีกว่านะครับ จะให้ผลและประสิทธิภาพที่ดีกว่าเดี๋ยวเรามาทำกันเลยครับ นมเตรียมมาแล้ว แล้วก็จะใช้น้ำตาลทรายแดงเนี่ยสองช้อนโต๊ะนะครับ สองช้อนโต๊ะก็คือสองช้อนกินข้าวของเราเนี่ยนะครับ เนี่ยหนึ่งนะครับ แบบนี้ อันนี้ผมไปหาฉีกมานะครับ จะเอามาใส่ขวดนะครับ ใครมีกรวยสำหรับตวงก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีก็ ก็ใช้วิธีการทำเองครับง่ายๆ ก็ไม่รู้แค่นี้ก็น่าจะลงแล้วมั้งครับ คิดไว้เฉยๆนะครับ ลงหรือเปล่าก็ไม่รู้ น่าจะลง แค่ให้มันลงไปในขวดน้ำเราเฉยๆ เดี๋ยวมองไม่เห็น นี่ก็มองไม่เห็น นี่นะครับ สองช้อนนะครับ สองช้อนพูนๆเลย ใส่ลงไป ถ้าใครมีกรวยสำหรับใส่ก็ใช้ได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีก็เราก็ตักหาวิธีการตักใส่เฉยๆครับ ไม่ยากตรงนี้วัตถุดิบตรงนี้ไม่ได้ ไม่ได้ฟิกว่าจะต้องเป็นอะไรนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือเราเอาที่เรามีนะครับ มีอะไรสะดวกอันไหนใช้อันนั้นเลยนะครับ เราก็ใส่น้ำตาลลงไปน้ำตาลเนี่ยจะเป็นอาหารของจุลินทรีย์ที่อยู่ในนมเปรี้ยว แล้วก็ไปย่อยโมเลกุลของนมนะครับ ก็จะมีที่สำคัญสำคัญเลยก็จะมีโปรตีน แล้วก็แคลเซียมนะครับที่อยู่ในนม เขาจะไปย่อยกันเอง ทำให้มีโมเลกุลที่เล็กลง พืชสามารถนำไปใช้ได้นะครับ เพราะว่าเราจะเน้นเอาไปฉีดทางใบนะครับ ฮอร์โมน แค่ปากใบของพืชเปิดในตอนเช้าๆเราก็จะนำตรงนี้ไปฉีดพ่นนะครับ นมเปรี้ยวยี่ห้อใดก็ได้นะครับ แล้วก็เขย่าให้เข้ากันนะครับ การเขย่าก็ธรรมดาครับ ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเปิดเพลงด้วย หรือว่าต้องต้องมีท่าทางอะไรในการเขย่านะครับ แป๊บเดียวก็ละลายแล้วครับ เพราะว่าที่ผมใช้เป็นน้ำตาลแบบแบบเป็นผงนะครับ พอดีซื้อมาทานกับกาแฟ ใครเป็นแบบเม็ดก็จะต้องเขย่าไปอีกให้มันละลายดีนะครับ อันนี้ก็ยังมีบางส่วนที่ยังไม่ละลายเนาะ เขย่าไป หลังจากที่เราผสมกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะต้องทำแบบนี้ทุกวันนะครับ เขย่าทุกวัน เราจะนำไปไว้ในที่ร่มๆ เป็นจำนวนเป็นเวลาสามวันนะครับ และทุกวันเนี่ยก็ต้องมาเขย่าแล้วก็เปิดฝาคลายแก๊สนะครับ เวลาที่เขาทำการย่อยสลายของเขาเนี่ย ปฏิกิริยาหลังจากที่เกิดการย่อยสลายของจุลินทรีย์เหล่านี้จะทำให้เกิดแก๊ส เวลาเราเปิดมันจะแบบคล้ายๆจะมีเสียงแบบ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็คลายออก คลายออก นี่คลายออกแล้วนะครับ แล้วก็ปิดไว้วางไว้นะครับ อ่า บางทีบางคนเนี่ยกลัวจะระเบิด เพราะว่ามันจะพองตัวจะแข็งมากเลยนะครับ ขวด วิธีการเราก็แค่ เพิ่มพื้นที่ให้เขาเวลาเขาขยายตัวเนี่ย จะได้ อ่า ไม่ ไม่พองตัวมากนะครับ แล้วก็ไม่ต้องปิดแน่น นะครับ ปิดเข้ามาหลวมๆนะ หรือใครจะบีบขวดเข้ามาอย่างนี้ บีบขวดเข้ามาให้มันผอม แล้วก็ปิด แล้วก็ปล่อยมือนะครับ เวลาเขา เกิดแก๊สขยายตัวเนี่ย เขาก็จะทำให้ขวดเนี่ย ก็แค่ พองกลับมาเป็นสภาพปกตินะครับ แค่นี้ก็ไม่ต้องกลัวเรื่องของการระเบิดแล้ว เก็บไว้ได้นะครับ สามวันในที่ร่มๆนะครับ ครบสามวันก็นำมาใช้ หนึ่งช้อนโต๊ะต่อ ต่อน้ำเนี่ย สิบลิตรนะครับ ถ้าเราจะฉีดเฉยๆเป็นสองลิตรแล้วก็ใส่แค่ช้อนชาช้อนกาแฟเรานะครับหนึ่งช้อนกับที่ฉีดฉีด ที่เราฉีดพ่นนะ ที่มันมีประมาณหนึ่งลิตรสองลิตรได้หมดประมาณนั้นนะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอให้มีความสุขกับการทำเกษตรนะครับปลูกผักกับสวนหลังบ้าน หวังว่า คลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ก็อยากให้ท่านได้กดติดตามเราไว้นะครับเผื่อว่าจะได้มีคลิปหรือมีอะไรใหม่ๆจะได้มานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันนะครับแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ